จารย์เห็นยังครับ มีเซียนท่านหนึ่งเอาปู่เอี่ยมบล็อกของอาจารย์โอ๊ตมาโพสต์บอกว่าเป็นบล็อกที่แจก เฉพาะลูกหลาน มีด้วยเหรอครับ โอ้ย เป็นเซียนพระ ด้วยเหรอครับ นะ ก็เหรียญปู่เอี่ยม เอากระเป๋าไว้พี่หน่อย เหรียญนี้เหรอครับใช้บล็อกนี้ไหม เหรียญบล็อกนี้เหรอครับเหรียญบล็อกนี้คมกว่าบล็อกที่เล่นกันอยู่อีก เรื่องสนุกในการส่องพระโอ้เป็นคอมเมนต์ที่ทำให้ผมประทับใจ ใช่เลยพี่คณาทิพย์ไปเห็นที่ไหนฮะ เขาลงว่ายังไงนะ แต่คือเหรียญเนี้ย ผมบอกว่าเป็นเหรียญที่แท้ แท้แบบว่าผมพูดเสมอว่าถ้าใครดูเหรียญนี้เก๊คือคนดูพระไม่เป็น ผมพูดมาตลอดนะครับว่าเรื่องเหรียญนะเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ดูง่ายที่สุดแล้ว ในเรื่องราวของพระเครื่องนะแต่จริงๆอะไรคุณก็ดูได้ถ้าคุณเข้าใจการสร้าง และคุณเข้าใจว่าในแต่ละยุคสมัยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือขนาดไหนในการผลิต แล้วเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้ คือเหรียญเนี่ยแท้อัตโนมัติมันแท้ไม่รู้จะแท้ยังไงก็ปัจจุบันไม่เห็นมีใครมาบอกว่าเก๊อะ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเก๊ผ่านมา4 ปีแล้วเนี่ยผมประกาศรับซื้อเนี่ยคงมีมาขายจนผมล่มจมไปแล้วล่ะ Facebook ชื่อพิเชษศักดิ์อุ้ย
ชื่อ
คนต้องกราบเลยครับว่า นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในวงการท่านหนึ่งเลยนะ
อ๋อ
นี่เป็นเซียนพระที่เล่นเหรียญมาไม่ต่ำกว่า30 ปีนะ
อืมพิเชษ
ผมจะบอกให้ฮะ เป็นเซียนเหรียญที่เล่นพระมาไม่ต่ำกว่า30 ปี นะครับ ต้องบอกว่า ชื่อที่พิมพ์มาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะอันนี้ต้องบอกว่า เซียนเหรียญทุกคนต้องรู้จักครับ เนี่ยนามสกุลของท่านนี้ก็คือลงท้ายด้วยพนัสนิคม คือเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแท้อยู่แล้วแต่ อย่างว่าล่ะครับก็ตอนที่มีประเด็นมันไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญ หรือต่อให้เกี่ยวกับเหรียญอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะ คุณไม่มีทางเปลี่ยนความจริงได้ แล้วสุดท้ายอ่ะ ความจริงอ่ะมันจะกลับไปทำร้ายคนไม่จริง แต่ส่วนคนจริงอ่ะ นะครับเมื่อใช้เวลาพิสูจน์ความจริงความจริงนั้นก็จะเกิดคุณประโยชน์ต่อคนจริงแค่นั้นเองฮะ นะครับ ถ้าเป็นประเด็นนะเป็นไปนานแล้วครับ คุณไม่สังเกตเหรอครับทำไมไม่มีใครผมหยิบเหรียญเนี้ยมาพูดบ่อยมากนะ ถ้าเป็นประเด็นน่ะผมใช้คำนี้เลยถ้ากล้าจะเป็นประเด็นน่ะมาเลย เพราะตอนนี้ผมก็เชื่อว่าคนน่ะ ที่เห็นเหรียญเนี้ยแล้วไม่ถูกหลอกใช้อะนะ ไม่ถูกปลุกปั่นมาเป็นเครื่องมือในตอนนั้นนะได้เห็นเหรียญตัวจริงอ่ะทุกคนเขาก็บอกว่าเป็นพระแท้กันทุกคน ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะเรื่องราวดีๆของวงการพระเครื่อง4 ปีแล้ว นะถ้าเหรียญนี้เก๊เนี่ยพระเก๊ผมไม่ได้หายากครับก็คงมีมาขายผม นะหมั่นไส้ผมจะตายถ้ามีเป็นพระเก๊จริงโพสต์หน้าเฟซให้ผมไปซื้อแล้ว นะความจริงอ่ะใช้เวลาพิสูจน์นานหน่อยแต่ความจริงมันสวยงามเสมอครับนะถ้าใครมีเหรียญบล็อกนี้ก็เอามาขายผมแล้วกันนะครับผมก็ประกาศรับซื้ออยู่ตลอดเวลาไม่ได้พูดแล้วครับว่าไอ้เรื่องมันผ่านมาแล้วเอาแค่ว่าเนี่ย ใครมีก็มาขายผม แต่คนที่จะมาโจมตีเรื่องเหรียญวัดหนังอ่ะคุณจะพูดได้ต่อเมื่อคุณมีเหรียญ ถ้าคุณมีเหรียญแล้วคุณพูดกับผมได้ คุณจะท้าให้ผมซื้อเท่าไหร่ก็ได้ นะแต่ไอ้ประเด็นคือนะฮะคือสังคมเนี้ยมันเป็นสังคมหนึ่งที่มันเป็นสังคมที่ เราถูกกดขี่ข่มเหงมานาน แล้วมันทำให้คนเราเนี่ยเก็บกดเวลามีโอกาสที่ได้รังแกใครบ้างด่าใครฟรีเนี่ย คนเรามักจะระบายออกทางนั้นอันนี้มันเป็นข้อเสียของสังคมอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้ ที่ทุกวันนี้เวลามีกระแสดราม่านู่นนี่นั่นตามโลกโซเชียลเนี่ยคนเราเสพคือเขาเรียกว่าการระบายในสิ่งที่โดนรังแก แล้วอยากจะรังแกคนอื่นบ้าง เนี่ยมันเป็นเครื่องระบายความรุนแรงและความเก็บกดซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนี่ยอ่ะ ฉะนั้นก็ผ่านไปกับเหรียญนี้ก็ง่ายๆครับใครมีก็มาขายผมผมก็ซื้อ ผมก็ประกาศซื้อมาตลอดแล้วเวลาครับ นะถ้าถามในนี้แท้ไหมผมอธิบายไว้หมดแล้วว่า แท้ยังไงแต่มันน่าเสียดายไง มันน่าเสียดายว่าสิ่งที่ผมอธิบายไปณตอนนั้นนะเพื่อนๆตั้งใจฟังนะ มีการเคลียร์กัน มาขอเคลียร์หลังไมค์ว่าให้ลบคลิป ผมมาลูกผู้ชายนะผมลบคลิปที่ผมอธิบาย แต่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่ลบ แต่ผมก็ดีก็ขอว่าอย่าลบนะ อย่าลบคลิปเพราะอะไรรู้ไหมครับคลิปนั้นอ่ะมันจะกลับไปทำร้ายตัวเขาเอง นะเมื่อถึงวันเนี้ย ก็ขอว่าไหนๆก็ไม่ลบแล้วเราลบนะลบคลิปที่เราอธิบาย ทุกคลิปเพราะว่ามันมีการมาเคลียร์ว่า ให้ต่างคนต่างจบมันถึงเงียบไปในวันเดียวไง เนี่ย ก็ขอว่าถ้าไม่ลบแล้วก็อย่าลบเลยก็เก็บไว้อย่างนั้นนะส่วนผมก็นะประกาศรับซื้อว่าใครมีก็เอามาขายให้ผมแค่นั้นเอง ไม่ขายอยู่แล้วครับนะ ก็ต้องบอกครับว่าผมซื้อคือพระเนี่ยผมอยากจะบอกว่า พระที่ผมชอบเนี่ยนอกจากผมไม่ขายแล้วผมยังซื้อนะ แค่นั้นเองครับทำไมพระแท้ต้องขายได้มีใครซื้อไหม แล้วทำไมเราพระแท้ต้องเอาไปขายอ่ะ ผมถามจริง พระแท้คุณควรจะเก็บไว้บูชาสิ พระที่คุณคิดว่าแท้ดูว่าแท้นะคุณควรจะเก็บไว้บูชาเขาถึงจะเรียกคนรักพระ คนรักพระภาษาอะไร จ้องจะขายพระอย่างเดียว มันใช่เหรอ สายตรงคือขายพระหลวงพ่อบ่อยๆ แต่คนที่เขาซื้อพระหลวงพ่อเก็บไม่ขายคุณบอกว่า เขาไม่ใช่สายตรงเขาเชื่อถือไม่ได้มันตลกนะ เนี่ยพระแท้ต้องขายได้มันเป็นวลีที่หลอกให้คุณเอาพระไปขายให้เขาให้เขาเอาไปทำกำไรถูกไหมครับพระแท้ต้องบูชาดิ ผมคนหนึ่งที่บอกว่าไอ้วลีว่าโอ้พระแท้ต้องขายได้เอาว่า นะพระที่ผมชอบเอามาขายผมได้แล้วกัน มันต้องแบบนี้พระแท้ดูแล้วต้องซื้อได้ นะครับก็โอเคต้องบอกเขาว่าบางคนเขาไม่รู้เรื่องราวการผลิตเหรียญ เขาไม่สนใจเรื่องราวการผลิตเหรียญ อย่างผมเนี่ย นะฮะเอาง่ายๆผมหยิบเหรียญนี้มามอง ไม่ถึง10 วิ เราก็รู้ว่านี่คือเหรียญแท้ แพงถูกไม่สำคัญครับเพราะผมไม่เคยเอาเรื่องราคาแพงหรือราคาถูกมากดดันวิธีการดูพระความรู้ความเข้าใจในการดูพระของผม เนี่ย เหรียญแพงหรือเหรียญถูกเอาว่าพระแพงๆที่ผมมีผมก็ยังเก็บ นะแบงค์ถ้าคุณมาดูผมเก็บพระคุณอาจจะช็อกก็ได้ นะครับ นะเพราะว่าพระจะแพงหรือจะถูกอะราคามันเป็นเรื่องสมมุติ แต่นะครับผมให้ความสำคัญกับวิธีการสร้างกับความเก่งของพระอาจารย์องค์นั้นๆถ้าผมจะชอบเนี่ยผมต้องไปศึกษาประวัติจนผมชอบไม่ใช่ชอบเพราะเขาบอกว่าแพงแล้วต้องชอบนะไม่ใช่ บางคนบอกคุณพระช่วยต้องขายพระผมอยากจะบอกนะครับเป็นหนี้มีสินนะคุณลองไม่ขายคุณลองแขวนพระดูไหมผมเจอแต่คนขายพระแล้วหนี้สินก็ไม่หมดแล้วชีวิตก็แย่ลงกว่าเก่า แต่ผมที่ได้ฟังเรื่องราวมาหลากหลายจากคนที่แขวนพระนะเขาบอกพระองค์เนี้ยแขวนแล้วทำให้ผมรวย พระองค์นี้แขวนแล้วทำให้ผมโดนยิงไม่เข้า พระองค์นี้แขวนแล้วผมขอนะครับตอนที่ผมลำบากแล้วผมรอดมาได้ผมจึงแขวน มันต่างจากวลีที่ว่าคุณพระช่วยช่วยตอนลำบากคุณได้ตังไปพระก็หมดเงินก็หมด เหรียญเนี้ยอยู่ที่พี่เก่งคลองขวางถ้าอยากได้ก็ไปติดต่อที่พี่เก่งคลองขวางเลย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน